สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลหนึ่งหกแปดนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามานะครับผมรับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามนะครับผมไว้กันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันนะครับผมพระเครื่องเครื่องรางนะครับของสะสมนะครับผมราคาแบ่งปันแบบนี้จะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับและสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมและชอบใจนะครับผมรับชมและถูกใจรับชมและสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนเลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่นะครับ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทร ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับผม สามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกานะครับผมของทางช่องก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับซึ่งใน อี พี นี้นะครับผมก็จะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งนะครับผมตรงด้านบนนี้ไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่ยี่สิบสี่ตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่จดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อนะครับคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี เขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับผมแล้วก็บอกผมได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับผมหมายเลขที่เท่าไหร่ใน อี พี ไหนนะครับหลังจากนั้นผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับผมของพี่ๆแล้วก็จะจะส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตนะครับผมซูมกล้องเข้าไปนะครับผมแล้วก็มาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่หนึ่งกันเลยนะครับ สำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมเปิดมาด้วยนะครับผมจะเป็นนะครับหลวงพ่อนะครับผมพระพุทธโสธรนะครับผมนี่นะครับปีสองห้าศูนย์เก้านะครับพี่ๆชุดกรรมการสามองค์แบบนี้เลยนะครับผมมาพร้อมกล่องเก่าๆแบบนี้เลยนะครับผมวัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับสำหรับหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมรายการนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนนะครับนี่นะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อโสธรนะครับพี่ๆรายการที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมชุดสามองค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมเก้าร้อยบาทนะครับเก้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับเหรียญพระพุทธโสธรนะครับผมปีสองห้าศูนย์เก้านะครับดูนะครับผมท่านใดดูแล้วสนใจหรือว่าชอบใจนะครับก็สามารถสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับผมปีสองห้าศูนย์เก้านะครับนี่นะครับผมอันนี้เป็นองค์แรกเท่านั้นนะครับผมราคาเก้าร้อยบาทนี้นะครับจะได้รับสามองค์เลยนะครับพี่ๆพี่ๆดูให้ชอบใจกันได้เลยนะครับผมวันนี้เป็นองค์ที่สองนะครับผมในชุดนี้นะครับ ผมนะครับผมจะค่อยๆลงกล้องให้ดูให้ชมนะครับผมว่าพี่ๆถูกใจรายการไหนนะครับผมนี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่หนึ่งนะครับผมอันนี้เป็นองค์ที่สองนะครับผมสภาพผิวนะครับผมเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ รูปภาพเพิ่มเติมนะครับผมหากพี่ๆอยากดูนะครับผมก็สอบถามมากันได้เลยนะครับผมช่องทางการติดต่อผมก็จะขึ้นไว้ให้ตรงด้านบนนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเป็นรายการหมายเลขที่หนึ่งนะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับถัดมานะครับผมองค์ที่สามนะครับผมรายการ นี้นะครับผมนี่นะครับรายการสุดท้ายขององค์ที่หนึ่งนะครับผม ของหมายเลขหนึ่งนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมพระพุทธโสธรนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผมสวยมากครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาเก้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมเก้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการที่หนึ่งนะครับผมใน อี พี นี้นะครับนี่นะครับผมจัดส่งให้พร้อมกันสามองค์แบบนี้เลยนะครับผมถ้าได้ถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับถัดมานะครับผมหมายเลขถัดมาครับเป็นรายการหมายเลขที่สองนะครับรายการนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมหลวงปู่ทวดปีศูนย์แปดนะครับผมวัดช้างให้นะครับรายการนี้นะครับผมผมได้มาพร้อมกับกรอบรูปประกาศนียบัตรแบบนี้นะครับผมถ้าหากท่านใดชอบไปแล้วนะครับผมก็จะได้รับพร้อมกันเลยนะครับพี่ๆกับองค์พระที่ผมได้มานะครับผมเป็นกรอบรูปสามารถตั้งโชว์ได้แบบนี้เลยนะครับสำหรับรายการหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่สองนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมซูมกล้องเข้าไปนะครับผมแล้วก็จะลงกล้องให้พี่ๆนะครับผมได้ดูที่ผิวขององค์พระหลวงปู่ทวด ปีศูนย์แปดรายการนี้กันนะครับสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่สองนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับขออนุญาตเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเก้าร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงปู่ทวดนะครับ วัดช้างให้นะครับพี่ๆ ดูให้ชอบใจกันได้นะครับผมสภาพสวยงดงามนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ เป็นเหรียญเสมานะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่สองนะครับ นี่นะครับผมด้านหลังนะครับเป็นพระครูวิเศษโสพลนะครับผมในงานเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมปีศูนย์แปดนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆสวยมากนะครับผมรายการหมายเลขที่ สองใน อี พี นี้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สามแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับผมเอ่อเป็นปู่ทวดนะครับผมเนื้อว่านนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมซูมกล้องออกมานะครับ อันนี้ก็จะได้รับมาพร้อมกับกรอบรูปประกาศนียบัตรเหมือนกันนะครับผมเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ นี่นะครับผมปี เก้าเจ็ดนะครับพี่ๆวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับผมเนื้อว่านนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับนี่นะครับผมแบ่งปันให้กรอบรูปพร้อมกรอบรูปแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับหากท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมขออนุญาตเก็บกรอบรูปสักครู่นะครับผมผมจัดส่งให้พร้อมกันนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมทุกรายการนะครับผมมีเก็บเงินปลายทางนะครับไม่มีบวกเพิ่มแต่อย่างใดนะครับผมส่งให้ฟรีเหมือนกันนะครับนี่นะครับผมมาดูที่องค์พระกันเลยดีกว่านะครับผมจะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับผมปีเก้าเจ็ดนะครับผมเนื้อว่านนะครับพี่ๆวัดช้างให้รายการนี้ก็เปิดแบ่งปันให้ในราคาเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมรายการนี้เลยนะครับเก้า ร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมดูผิวองค์พระกันเลยนะครับ นี่นะครับผมเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ รายการหมายเลขนี้นะครับผม ลองดูกันได้นะครับ นี่นะครับผมเป็นหมายเลขที่สามนะครับผมรายการที่สามใน อี พี นี้นะครับ ชมให้ชอบใจกันได้เลยนะครับพี่ๆ หมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับ หลวงปู่ทวดปีเก้าเจ็ดนะครับผมเนื้อว่านนะครับผม เก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมเก้าร้อยห้าสิบ บาท จัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สามใน อี พี นี้นะครับถัดมานะครับผมเป็นรายการหมายเลขที่สี่แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นพระผงของขวัญนะครับผมหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับนี่นะครับผมมาพร้อมกับการ์ดประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับผมวันนี้ผมได้มาพร้อมกันเลยนะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผมสำหรับพระผงของขวัญหมายเลขที่สี่นี้นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับผมเจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ เป็นพระผงของขวัญนะครับพี่ๆหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ ดูนะครับผมดูผิวกันได้เลยนะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สี่นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่ห้านะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมปีสองห้าหนึ่งศูนย์นะครับผมเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับเป็นเนื้อรมดำนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระนะครับออกมานะครับผมลงกล้องให้ดูให้ชมกันนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญนะครับผมพระครูวิริยกิตินะครับหรือว่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนั่นเองนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับ หลังยันตรีนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ นี่นะครับ พระครูวิริยกิตินะครับผม แบ่งปันให้ในราคานะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญรุ่นแรกนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเนื้อรมดำนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงรมดำหมายเลขนี้นะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับผมท่านใดดูแล้วถูกใจนะครับผมก็ติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามานะครับผมพูดคุยกันได้เลยนะครับ ดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจกันได้นะครับผม มีให้รับชมหลากหลายรายการนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมเป็นพระซุ้มกอนะครับผมกำแพงเพชรหมายเลขที่หกนะครับผมรายการนี้นะครับพระซุ้มกอองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยบาทนะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมพระซุ้มกอนะครับ นี่นะครับผมเป็นพระกรุนะครับผมกำแพงเพชรนะครับพี่ๆมาอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมสภาพนะครับเดิมๆนะครับผมท่านใดนะครับ ถูกใจก็สอบถามมากันได้นะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับ เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผมองค์นี้นะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับถัดมานะครับผมเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อรวยรุ่นรวยพันล้านนะครับพี่รายการหมายเลขเจ็ดนะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับผมหลวงพ่อรวยปราสาทิโกนะครับวัตโกนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเป็นเนื้ออันปาก้านะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมรุ่นรวยพันล้านเนื้ออันปาก้านะครับ รายการที่เจ็ดนะครับผมนี่นะครับลองดูให้ชอบใจนะครับผมลองดูให้ถูกใจกันดูได้นะครับผมหลวงพ่อรวยนะครับ รายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับ ให้ในราคานะครับผม นี่นะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมห้าร้อยบาท จัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่แปดแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับผมเหรียญหลวงพ่อรวยเหมือนกันนะครับผมอันนี้จะเป็นรุ่นชนะจนนะครับพี่ๆต่อโค้ด ด้วยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเป็นรุ่นชนะจนเนื้อลงยาสีน้ำเงินนะครับ นี่นะครับผมหน้าหลวงพ่อนะครับผมจมูกโด่งๆเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ เหรียญหลวงพ่อรวยนะครับผมรุ่นชนะจนนะครับพี่ๆลงยาน้ำเงินนะครับหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมต่อโค้ดไก่ตรงนี้นะครับนี่นะครับผมรุ่นชนะจนปีสองพันห้า ร้อยนะครับผมห้าสิบหกนะครับผมต่อโค้ดหมายเลขหกหกสองนะครับพี่รายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคาหกร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับหากท่านใดสนใจสององค์คู่นี้ก็สามารถพูดคุยราคากันได้นะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่เก้าแล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นแหวนหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับผมมาเป็นพร้อมกล่องเก็บแบบนี้เลยนะครับผมเป็นกล่องเก่าๆเลยนะครับแหวนหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับผมจังหวัดนครสวรรค์นะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้เป็นลงยาลายธงชาตินะครับผมด้านข้างจะเป็นแกะสลักรูปสิงห์นะครับนี่นะครับผมงานประณีตมากนะครับพี่ๆนี่นะครับ แหวนหลวงพ่อเดิมนะครับผมวัดหนองโพนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผิวเก่าเดิมแบบนี้นะครับผมใต้ฐานตรงนี้นะครับผมใต้หัวแหวนนะครับจะมีสิงห์นะครับผมอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่หัวแหวนกันเลยนะครับผมรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับสำหรับแหวนนะครับผมหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับพี่ๆนี่นะครับผม ด้านข้างก็จะเป็นแกะสลักนะครับปีสองสี่เจ็ดแปดนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นสิงห์นะครับผมสิงห์แกะนะครับ สวยมากนะครับพี่ๆท่านใดอยากชมรูปภาพก็สอบถามมากันได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูที่สิงห์ด้านในหัวแหวนนี้รอบหนึ่งนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับท่านใดชอบไปแล้วนะครับผมก็จะได้รับพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับแหวนนะครับผมหลวงพ่อเดิมนะครับหมายเลขที่เก้านะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นเครื่องรางหลวงพ่อเดิมนะครับผมในนี้จะประกอบไปด้วยปากกาหมอด้ามเล็กนะครับผ้ายันนะครับผมสายสิญจน์นะครับผ้าจีวรแล้วก็จะเป็นรูปหล่อนะครับผมแล้วก็เป็นไม้มงคลตรงด้านหลังนี้นะครับอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆพร้อมกันแบบนี้เลยนะครับในชุดนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคา หกร้อยห้าสิบ นะครับถ้าหากสนใจคู่กับแหวนนะครับผมเดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษนะครับพี่ๆลองสอบถามเข้ามาพูดคุยกันดูก่อนได้นะครับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบนะครับผมหกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับจะเป็นปากกาหมอด้ามเล็กนะครับผมหรือว่ามีดหมอนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะเป็นอันนี้จะเป็นสายสิญจน์นะครับผมแล้วก็ผ้าจีวรนะครับอยู่พร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดชอบไปแล้วก็จะได้รับทั้งหมดนี้เลยนะครับผมหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับถัดมานะครับผมเป็นปิดตาปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขสิบเอ็ดแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมสำหรับปิดตาปู่โต๊ะนะครับผมจัมโบ้สองนะครับเนื้อปิดทองกรรมการนะครับพี่ๆตรงด้านหน้านะครับผม ฝังตะกรุดตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นเนื้อนะครับผมเนื้อก้นครกนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม เปิดให้ในราคานะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผมรายการนี้นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับผมหรือว่าหลังยันสุกิติมานั่นเองนะครับผม พร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับถัดมานะครับผมเป็นหลวงพ่อปานนะครับผมทรงหนุมานนะครับพี่ๆหรือว่าพิมพ์หนุมานนั่นเองนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมห้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับผมหมายเลขนี้เลยนะครับหลวงพ่อปานนะครับผมวัดบางนมโคนะครับผมจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับรายการที่สิบสองนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ หมายเลขนี้เลยนะครับผม ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมรายการที่สิบสองนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ดูนะครับผมดูอยู่เลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสวยมากครับผมราคานี้เลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นพระนางพญานะครับผมกรุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกนะครับผมหมายเลขนี้นะครับห้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับพี่ๆสำหรับพระนางพญานะครับผมรายการที่สิบสามนะครับผมเป็นพระเนื้อดินเก่าเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับห้าร้อยบาทนะครับผมห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่สิบสามนะครับพี่ๆนี่นะครับลองดูกันได้เลยนะครับผม รายการนี้นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับถัดมานะครับผมเป็นนะครับ หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะครับพี่ๆเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อโบราณนะครับอันนี้เป็นรุ่นสองนะครับแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกหมายเลขที่สิบสี่นี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับท่านใดดูแล้วถูกใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผมหรือว่าอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก่อนอีกรอบหนึ่งก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับรายการที่สิบสี่นี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ พร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมพระสมเด็จนะครับผมอันนี้วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับผมหมายเลขสิบห้านะครับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับผมรายการนี้นะครับ ห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ เป็นรายการที่สิบห้าแล้วนะครับพี่ๆใน อี พี นี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผม ห้าร้อยบาทนะครับถัดมานะครับผมรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นพระรอดนะครับพี่ๆพระรอดลำพูนนะครับผมหมายเลขที่สิบหกนะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมพระรอดรายการนี้นะครับห้าร้อยบาทนะครับผมดูนะครับผิวสวยมากนะครับผมเป็นพระรอด ลำพูนนะครับพี่ๆนี่นะครับเหมือนจะเป็นฝัง ทองคำตรงนี้ด้วยนะครับผมตรงนี้นะครับเป็นตะกรุดทองคำนะครับ ลงไปในผิวเลยนะครับพี่ๆพระรอดรายการนี้นะครับผม ห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมท่านใดดูแล้วสนใจหรือว่าถูกใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นพระผงสุพรรณนะครับผมหมายเลขสิบเจ็ดนะครับผมรายการนี้นะครับก็แบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยบาทนะครับสำหรับพระผงสุพรรณหมายเลขที่สิบเจ็ดนี้นะครับผมห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆผิวนะครับผมดูนะครับ ดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับผม ไลน์ แอดเลยนะครับ หนึ่งเจ็ดสี่นะครับผม โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรศูนย์เก้าศูนย์นะครับผมสามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหกนะครับรายการที่สิบเจ็ดนี้พระผงสุพรรณนะครับแบ่งปันให้ในราคา ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหนุมานนะครับพี่ๆนี่นะครับแห่งเมืองกาฬสินธุ์นะครับผมหนุมานโชคพันล้านรุ่นแรกนะครับปีสองห้าหกสี่นะครับผมปลุกเสกโดยนะครับผมหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับผมหนุมานโชคพันล้านนะครับหมายเลขสิบแปดนะครับผมราย อี พี นี้นะครับรายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับห้าร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับหนุมานโชคพันล้านนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับ นี่นะครับผมท่านใดสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผม ดูนะครับผมสวยมากนะครับพี่ๆหนุมาน รายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขสิบแปดนะครับ ดูให้ชอบใจกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับต่อโค้ดหมายเลขตรงนี้ด้วยนะครับผมนี่นะครับ นี่เป็นฐานนะครับผมตรงนี้เป็นใต้ฐานนะครับ สวยมากนะครับผมพี่ๆหากดูอยากดูรูปภาพก็สอบถามมากันได้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับถัดมานะครับผมเป็นเหรียญเนื้อด้วงรุ่นแรกนะครับผมเป็นเนื้อรมดำนะครับพี่ๆหมายเลขที่สิบเก้านะครับผมรายการนี้ปีสองห้าหกสองนะครับผมองค์นี้ห้าร้อยห้าสิบนะครับสำหรับรายการที่สิบเก้านะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม หมายเลขสิบเก้านะครับผมเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะครับ เหนือดวงหนึ่งนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม นี่นะครับ สวยมากนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาท จะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ เหนือดวงหลวงปู่มหาศิลานะครับผมรายการหมายเลขที่สิบเก้านะครับพี่ๆใน อี พี นี้นะครับผม นี่นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบนะครับอันนี้เป็นพระผงกระดูกผีวัดโพนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบรายการนี้นะครับขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเป็นเนื้อผงนะครับ นี่นะครับผมพระผงกระดูกผีนะครับพี่ๆวัดโพนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ รายการหมายเลขที่ยี่สิบนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับดูผิวกันได้นะครับ หมายเลขนี้นะครับผม ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับอันนี้เหมือนจะเป็นเหรียญนะครับผมเหรียญหล่อโบราณนะเหรียญน้ำอ้อยนะครับผมเห็นเห็นเจ้าของเดิมแกว่าแบบนี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ เอาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมรายการนี้นะครับ น่าจะเป็นเนื้อชินนะครับพี่ๆดูนะครับ ดูจากผิวแล้วนะครับผม น่าจะเป็นเนื้อชินนะครับผมหมายเลขยี่สิบเอ็ดนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสองแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นปิดตาปู่โต๊ะนะครับผมหลังยันดวงเล็กนะครับองค์นี้เอาห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับปิดตาปู่โต๊ะนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับผมรายการนี้นะครับดูกันได้เลยนะครับพี่ๆเป็นเนื้อนะครับผมใบลานนะครับผมฝังตะกรุดตรงนี้นะครับ นี่นะครับผม อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ หมายเลขนี้นะครับผม ห้าร้อยบาทนะครับผมถัดมาครับผมเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผมวัดบางคลานนะครับผมพิมพ์นิยมนะครับรายการนี้ห้าร้อยห้าสิบนะครับ สำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผมวัดบางคลานพิมพ์นิยมหมายเลขนี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ ดูนะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมรายการที่ยี่สิบสามนะครับพี่ๆใน อี พี นี้แล้วนะครับผม ท่านใดดูแล้วสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับได้ไปแล้วสามารถนำขึ้นคอห้อยบูชาได้เลยนะครับผม แล้วก็มาเป็นหมายเลขสุดท้ายใน อี พี นี้แล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับเนื้อทองเหลืองนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ แบ่งปันให้พร้อมกรอบที่ผมได้มาด้วยเลยนะครับพี่ๆหมายเลขยี่สิบสี่นี้นะครับผมหกร้อยบาทนะครับมีรอยจานด้วยนะครับผมเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมปีศูนย์สี่นะครับผมรุ่นแรกนะครับผมพ่อกวยชุตินาทาโรนะครับ นี่นะครับผมมีรอยจานแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม วัดโคสิตารามนะครับพี่ๆ พ่อกวยนะครับ ดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม นี่นะครับผม หกร้อยบาทนะครับผมหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ยี่สิบสี่ใน อี พี นี้นะครับผมก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจหรือว่ากดปุ่มติดตามก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนเลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ